เฮ้ยแมลงเยอะจังเลยนะทำไมมันชอบมาก่อกวนต้นไม้ชายเกิลเนี่ยโอ้ที่ฉันมีแต่แมลงสาบมาก่อกวนทำยังไงดีน่ะ หรือว่าชายก็ไว้ ที่พื้นมากเกินไปแบบว่าที่พื้นแมลงมันเยอะชายก็จะต้องกำจัดแมลงพวกนี้ให้ไม่มาทำลายต้นไม้ของชายเกิลที่ชายก็ปลูกเองกับมือนี่จัดการมันตายไปซะให้หมดไอ้เจ้าแมลงวัชพืชตัวร้าย ต้นไม้ของชายเกิลตอนนี้ก็ โชคดีนะที่จัดการแมลงทันยังไม่โดนกัดกินใบน่ะ แต่ว่าถ้าชายก็ไม่อยู่อุ๊ยอุ๊ยมีอีกตัวหนึ่ง กำลังจะนี่แน่เหยียบซะเลย เฮ้ยนี่ถ้าชายก็ไม่อยู่คอยจับตาดูแบบนี้ชายก็ว่าอีกไม่นาน ต้นไม้ต้นนี้ที่ชายก็ประคบประหงมมามันต้อง เฮ้ยเหลือแต่กิ่งก้านแน่ๆเลยนะต้องโดน เอาใบไปกินหมดแน่ทำไงดีนะคิดไม่ออกเลยเอาไงดีเอาไงดีถ้าใช้ยากำจัดแมลงต้นไม้ของชายก็ไม่ค่อยปลอดสารพิษนะชายก็อยากเลี้ยงมันแบบออร์แกนิกที่สุด เอาไงดีนะ ในเมื่อชายก็วางที่พื้นดินแล้วแมลงมันเยอะงั้นชายก็ เอาต้นไม้ไปไว้บนต้นไม้อีกทีหนึ่งก็น่าจะดีนะ โอ้ ไอเดียนี้กระฉูดมาก ชายก็จะเอาต้นไม้ไป วางไปเลี้ยงบนต้นไม้ ต้นไม้เป็นแบบเลี้ยงแบบไข่ในหินกูมันจะแตกก่อนนะ โอเคคิดว่าน่าจะดีแล้ว รู้สึกอุ่นใจขึ้นเยอะ ทีนี้ก็คงไม่มีแมลงจากที่พื้น มากัดกินใบของต้นไม้ของชายเกิลแล้วแหละ หวังอย่างเดียวว่าจะไม่มีแมลงที่บินได้มากิน แต่ก็คงไม่มีหรอกเพราะตอนนี้ชายก็ไม่เห็นน่ะ โอเคงั้นปล่อยต้นไม้ไว้บนต้นไม้แบบนี้ได้สบายใจงั้นชายก็ไปหาอะไรกินดีกว่าเพราะว่า ง่วงมาตั้งแต่เช้าแล้วน่ะโอ้ยหิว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 
เอ๊ะว่าแต่ชายเกิลทำอะไรอยู่ตรงนั้นแฮะ นั่งดูตั้งนานเลยเดี๋ยวชายเกิลเห็น
เอ๊ะมีปาปารัสซี่
อืม
มีปาปารัสซี่
งั้นเดี๋ยวรอชายเกิลไปกิน
เอ๊ะครับ
ว้ายรอชายเกิลไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวก็ไปดูว่าชายเกิลทำอะไรอยู่
เอ๊ะ บันนี่นี่แอบดูอะไรน่ะ เขาไม่มีอะไรหรอกมั้งไปหาอะไรกินดีกว่าหิวมาาก
เฮ้ เช็คเข้าไปได้ยังนะเชบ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  ฉันว่าชายเกิลไปแล้วแน่เลย ชิบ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 ว่าแต่ชายเกิลปลูกต้นไม้อะไรอะต้องไปดูใกล้ๆหน่อยเซ เฮ้ยเชบ เอ๊ะ ไม่มีแฮะไม่เหมือนจะคุยกับต้นไม้อยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ งงนะเนี่ย หาก็ไม่เจอ นี่แล้วชายเกิล ทำงง ต้องสืบให้ได้ว่าชายเกิลทำอะไรอยู่ ฟึดฟึดใช้กระต่ายจมูกกระต่ายฟัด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  เฮ้ย ข้างบนชัวร์เลย กินข้าวเยอะท้อง อืด ดี อืดอืด เฮ้ต้นไม้ ต้นอะไรเนี่ยลองเคาะดูสิ ว้ายทำแตก โอ้วันนี้ไม่เกี่ยวนะ
โอ้ยมันอิ่มมากเลยไปกินไก่ร้านลุงมานี่แบบว่ายัง the best ที่สุดโอ้ยต้นไม้ของฉันก็เป็นยังไงบ้างแล้วนะ เอ๊ะ หายไปไหนว่างเปล่า ฉันก็วางไว้บนนี้นะ เอ้ยหายไปไหนอ่ะ ชึบกระโดดดู หรือไปอยู่ในซอกไหนของต้นไม้ชึบกระโดดดู ชึบเอ้ย หายไปไหนนะ ให้ตายเธอต้นไม้หายนี่ขนาดว่าเก็บเป็นไข่ในหินแล้วนะ นี่เก็บเป็นแบบว่าต้นไม้ในต้นไม้นะหรือว่าจะต้องซ่อนเข้าไปในต้นไม้อีกทีหนึ่ง ต้นไม้หายอะ ถามใครได้น่ะ ทำไงดีนะต้นไม้หา
โอ้โอ้โอ้เสียงเอะอะโวยวายอะไรกันเหรอเนี่ย
ย
อันนี้ชายเกิลเองหรอกเหรอไม่น่าจะมีอะไรมั้ง
เอ้ย คนที่น่าจะเห็นเหตุการณ์ว่าต้นไม้ฉันก็หายไปไหนก็คงจะมีแต่บันนี่แหละเพราะว่ามองจากมุมนี้ ต้องเห็นบ้างแหละเพราะว่ามองไปก็เห็นตำแหน่งนี้ชัดเจนแจ๋วแหวว
ฮัลโหลว่าไงจ้าชายเกิล
บันนี่ฉันถามอะไรเธอหน่อย
ฉันได้ยินอะไรแปลกๆอยู่ๆเสียงมันก็ดังโพละ
โอ้ ตายแล้วอย่าบอกนะว่าเธอเห็นเหตุการณ์ต้นไม้ของฉันน่ะ
ฉันรู้ฉันเห็นทุกอย่าง
โอ้มันเกิดอะไรขึ้น
มันยากที่จะอธิบายอะนะชายเกิล
ไม่ฉันอุตส่าห์เลี้ยงต้นไม้ต้นนี้แบบเป็นไข่ในหินแบบว่าเป็นต้นไม้ในต้น้ไม้อีกทีหนึ่งนะ
โอ แย่มากเลยบันนี่แบบได้ยินเสียงพล่องก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรบันนี่เดินไปดูเท่านั้นเลยก็ไม่เจออะไรเลยนะ
ทำไมเธอไม่เจอได้ยังไงกันแล้วเธอได้ยินเสียง
จริงๆบันนี่พูดจริงมากเลยนะเนี่ยบันนี่เห็นมันจะเพลาะแล้วมันก็พลังแล้วมันก็บันนี่ก็วิ่งมาตุ๊ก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 เนี่ยแล้วบันนี่ก็ไม่เจออะไรเลย จริง จริง
เธอเสียงสูงอยู่นะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ถ้าเธอว่าไม่มีก็ไม่มี แต่เธอดูค่อนข้างจะมีพิรุธ
โอ้ไม่มีพิรุธเพราะว่า บันนี่เนี่ยแอบสังเกตการอยู่บนนี้ตลอดเลยชายเกิลไม่เชื่อบันนี่แล้วชายเกิลจะเชื่อใครเชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใครฉันนี่นี่สีห่วงใยรักใครแน่จริง
โอ้ยดูไม่ค่อยน่าจะเชื่อเท่าไหร่แต่ว่าโอเคเชื่อก็ได้
เชื่อบันนี่เถอะ
อ๋อแล้วฉันจะหามือคนผิดได้ยังไงกันอยู่ดีมันก็หล่นลงมางี้เหรอ
ใช่มันก็เพลงมันโพลงมันแล้วก็มันบลึ้มแล้วมันก็เบลงเบลง แบบ
โอเค
มันก็ เพลงบลึ้มบลึ้มบลึ้มเบลงแบบนี้เลยบันนี่ก็แบบแอบดูอยู่บนนี้ปั๊บปั๊บ นี่ไงบันนี่อยู่ตรงนี้ตลอดชายเกิลเชื่อบันนี่เถอะ
โอเค เฮ้ยทุกคน ชายก็รู้สึกว่าบันนี่ดูมีพิรุธแปลกๆงั้นเดี๋ยวชายเกิลน่ะมีแผนไว้ก็คือว่าจะชวนบันนี่ไปซื้อต้นไม้ใหม่แล้วตั้งกล้องวงจรปิดไว้ เอาไว้จับตาดูต้นไม้ของชายเกิลทีนี้แหละชายเกิลก็จะรู้ความจริงทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นกับต้นไม้ เพราะว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นครั้งเดียวแน่ๆงั้น เริ่มแผนการ หาตัวคนผิด เอาบันนี่
ว่ายังไง
ฉันจะชวนเธอไปซื้อต้นไม้ใหม่หน่อยนะ
โอ้ดีเลยไปสิต้นไม้อะไรหรอ
ต้นแบบเดิมนะ ฉันจะเอามาไว้ที่เดิม
แบบเดิมไว้ที่เดิมมันจะดีนะ
ใช่มันก็จะดีนะ เพราะว่าฉันไว้ที่พื้นดินแล้วแบบว่าแมลงมันเยอะมันมากัดกินใบต้นไม้ฉัน ฉันก็เลยต้องไปไว้ข้างบนนั้นน่ะ ตอนนี้ฉันก็เลยจะชวนเธอไปซื้อ ปะ
อืม ไปก็ได้
โอเคไปซื้อต้นไม้กัน เดินเข้าไปในอุโมงค์น่ะ
โอเคเคไปไปไปเฮ้ไม่มีพิรุธเลย
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับคุณลูกค้าที่ซื้อบอดี้การ์ด ปกป้องพืชของบริษัท World Company ของเรานะครับ
ค่ะ
หวังว่าสองตัวนี้จะช่วยจัดการ แมลงหรือว่าลิ้นไหลที่มาเกี่ยวข้องกับ วัชพืชต่างๆหรือที่เกี่ยวข้องมาทำร้ายพืชของคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ดูทรงแล้ว ต้นไม้ของฉันก็น่าจะปลอดภัย เป็นบอดี้การ์ดชั้นดี
อ๋อ อ๋อทรงไม่ต้องดูหรอกครับ
โอเคค่ะงั้นจากที่เห็นตอนนี้ก็คือดูปลอดภัยแล้ว เพราะตอนนี้ชัยก็ได้ตั้งกล้องวงจรปิดไว้ด้วย ถ้า แบบว่าเจ้าตัวกำจัดแมลงตัวนี้ work กล้องที่จับไว้ได้ชัยก็จะแบบว่าซื้ออีกรอบหนึ่งนะคะ
<laughs>
รอรีวิว
ขอบคุณมากเลยครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ <laughs>
โอเคค่ะ เอ๊ะว่าแต่หลังจากไปซื้อต้นไม้มาแล้วบันนี่ไปไหนของเขานะมาช้าจังเลยนะ
โอ้ยชายเกิล โอ้ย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 รอด้วยสิรอด้วย
เอากว่าจะมา
โอ้เธอซื้ออะไรมาตั้งสองตัวน่ะเธอไม่ มันอันตรายไหมเนี่ย
เอ้ย มันก็
ฉันว่ามันอันตรายเกินไปนะ
ไม่หรอกนะอย่างน้อยมันก็ป้องกันต้นไม้ฉันได้น่ะ นี่ตอนนี้ฉันก็แบบว่าไม่ต้องห่วงอะไรต้นไม้ฉันอีกต่อไปแล้วฉันสามารถปล่อยมันไว้ได้แล้วฉันก็จะไปหาอะไรกินอีกรอบหนึ่งอ้อหรือว่าฉันไปงีบดีกว่าฉันไปก่อนนะ
อืม มันจะดีเหรอ
อ่ะมันจะดีสิฉันรู้สึกวางใจไปดีกว่า
โชคดีโชคดี
เฮ้ย ทีนี้ฉันก็จะจับตัวคนผิดได้อย่างหนาแน่นมากยิ่งขึ้น แอบไปนอน แอบไปนอน พร้อมกับ แอบส่อง เชิบ
ว่าแต่เจ้าสองตัวนี้ที่ชายเกิลซื้อมาคืออะไรเนี่ย อืม มันจะใช้งานได้จริงเหรอ เฮ้ ต้นอะไรอีกเนี่ยไปซื้อมาไปดูหน่อยสิ เอออยากรู้อยากเห็นตลอดเลยแหละ ว้าววันนี้มันพลูด่างนี่ ใช่ไหม
อุ๊ปส์ โอ้โหคันหนังคาเข่า
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
คันหนังคาเข่า
หนีดีกว่า ทำไงดี
ว่าแต่ทำไมยุย
ทำไงดี โอ้ ย ป้องกัน
เวิร์ก คานหนังคาเขาฉันเห็นเต็มสองตานี่
โอ้ บันนี่ไม่ได้ตั้งใจนะ
หลักฐานพร้อม ทำดีมากไอ้เจ้าตัวกำจัดวัชพืชของชายเกิลจับเจ้าตัวกำจัดศัตรูพืชฉันก็ซื้อต่อ
เออเออเออเธอมันไม่โหดร้ายเกินไปหรอ
<laughs> โอ้มาค่ะ
นั่นไงบันนี่ว่าแล้วมันไม่โหดร้ายเกินไปเหรอ
ฉันก็ซื้อมาให้จัดการศัตรูพืชของชายเกิลไม่ใช่มาจัดการชายเกิล ไม่น่าเลย ไม่น่าซื้ออะไรอย่างนี้มาเลยนะ แต่บันนี่เธอยังคงมีความผิดอยู่นะ
บันนี่ขอโทษนะชายเกิลวันหลังบันนี่จะไม่ทำของของคนอื่นพังอีกแล้วนะ